สวัสดีครับ วันนี้พบกับ AT Life พามาชมชุด VEDA II รวมแอมป์รวมตู้ของ system นี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ1,400,000 บาท
ผสมระหว่าง VEDA 2 กับ VEDA 1 ครับ happy ฟังแล้วแบบสุดยอดมาก
จริง ๆ แล้วคือ VEDA 2 เนี่ยมันเป็นซีรีส์ใหม่อยู่ มันยังมีการเก็บรายละเอียดของ preset อยู่ครับ คือบางที่เราก็จะไปเจอที่แบบด้านข้างมีตึกบ้าง เป็นพื้นหญ้าบ้างอะไรบ้างเงี้ย มันจะไม่ได้เก็บ preset ที่สมบูรณ์แล้วเรา
เขาเรียกว่าเก็บรายละเอียดจริงๆอันเนี้ย
ใช่วันเนี้ย
จริงๆตอนที่เปิดมาคือเสียงแทบไปใช้งานได้เลย
แต่ว่าวันเนี้ยเรามาเก็บรายละเอียดเพื่อให้มันมีความชัด มีรายละเอียดการได้ยินที่ดีขึ้นครับ EQ ไปอยู่ประมาณ 4 ตัว ตัวละ 1 dB 2 dB อะไรแค่นั้นครับ
เจ้าของเครื่องครับ อันนี้พี่ทูนนะครับ Mark 1 กับ Mark 2 ต่างกันไหมครับ
ความหนาของเสียงชัด
ความหนา
หนาขึ้นใช่ไหมพี่
มากชัดเจนหนาขึ้นครับ เห็นผลเลยครับ ฟังรู้เลย โอ้โหความดังก็สุดครับ ชอบครับ
พี่ทูนนี่ VL Audio ทั้ง system นะครับ มอนิเตอร์ก็ Viva Side Fill ก็ Viva บวกกับตัว sub ก็ Viva เหมือนกัน Front Fill ก็เป็น VEDA 2 เอามาทำ Front Fill อีก
กับ system ที่ระยะห่างคล้ายๆงานเนาะความดังโทนเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างมา ประมาณ-18 -15
รายละเอียดเลย
body crunch ของกระเดื่องของ snare แล้วก็พวก hi-hat เนี่ย transient อะไรเนี่ยโหออกครบมาก ถ้าเป็นคอนเสิร์ตยิ่งศิลปินมาเนี่ยคือมันคือ คอนเสิร์ตดีๆนี่เอง ประมาณนั้น คิดว่าฟังเสียงน่าจะพอฟังถึง ความหนาหรือว่ามวลของมันเนาะได้ชัดเจนประมาณนี้
VL 20,000 Q ครับ channel ละ 2 ใบ อันนี้ front of house ครับ ระบบบนเวทีตรงนี้ มอนิเตอร์ Viva 715D
Good times, bad times, give me some of that.
เนียนครับ
Good times, bad times, give me some of that.
ดังได้แค่นี้เหรอดังอีกได้ไหม
ได้เลย
ได้เลย อันนี้เราอัดสด ขากระเกงกระเพอหมดนะครับ
จันทร์ยังส่องกระจ่างอยู่กลางฟ้า
มาเต็มจริงๆครับ
แต่ วาสนา ของเราช่างมืดดำ
ราคาเท่าไหร่พอแอมขับเบส8เครื่องกลางแห ถม line array 4เครื่องอยู่ที่ประมาณ 500,000 กว่าบาท แล้วก็ชุดลำโพง VEDA 2 ใช้ข้างละ 12 2 ข้างก็ 24 ใบนะครับ VEDA 2 ก็แล้วกัน VEDA 1 ไม่มีขายแล้วใบละ 15,000 ใช้ข้างละ10 16 ใบ ราคาอยู่ประมาณ 900,000 เพราะฉะนั้นรวมแอมป์รวมตู้ของ system นี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ1,400,000 บาทนี่ชุด control ใช้ VDSP Processor คุมลำโพง 2 ตัว มิกเซอร์ก็เป็น Midas ตัวนี้เป็น Stage Box DL32 ชุด load center ควบคุมไฟใช้ 2 ชุด ทีมงานกำลังติดตั้งอุปกรณ์ไฟนะฮะงานใหญ่ครับ อย่างกับ Music Fest จากบนเวทีก็จะประมาณนี้ครับ มีประมาณ 300 โต๊ะ
ก็เพียงมองทิ้งให้ข้ามองลาบาป
ในช่วงนี้สำหรับแดนเซอร์หน้าเวทีด้วยนะคะเต้นได้บ่เนี่ย เอาป้อนเลยนี่ป้อน หมอลำไฟไส้เอ้า โอ้2-1อยู่ห่างเพียงใดถ้าเราตั้งใจไม่ไกลสุดโกเกิดมาเพื่อสู้ฉันอยู่ข้างเธอเสมอ อุปสรรคนานาฉันรู้หรอกนะว่าเราต้องเจอ รู้ไว้เธอว่าฉันรักทุกกรณีน้ำตารินรินพร้อมคนทุกเมื่อ กัดก่อนเกลืออดพอ ก็ยังมี ว่าไม่มาเลย มาค่ะ สวัสดีเด้อ หมอลำไฟไส้ หมอลำไฟไส้ของเรา รับหน้าที่ ก่อนแม่ ไปค่ะ
ครับกราฟที่จูนเราอาจจะดูย่าน 300 ลงไป เพราะว่าอันนี้เราไม่ได้วัดนะครับหมายถึงว่าปล่อยให้ลมมันมีทำงานไปแล้วก็เราดูเรื่องของ time ของย่าน low
ครับ
นี่ก็คือกราฟนี่คือ sub อันนี้คือ line array ก็จะเห็นว่าจุดที่มัน in phase กันมันก็บวกกันประมาณนี้ ขั้นตอนการเก็บรายละเอียดของ preset ซึ่งจริงเราไม่ต้องทำแต่พี่บอลน่ะวางพื้นเพื่อว่าไม่ให้มันเกิดค่าสะท้อนพื้นเกิดขึ้น
อ่ะ
ก็คือ ground plane นั่นแหละซึ่งถ้าเก็บ
ให้ทำอะไรบ้าง
mid low เสร็จปุ๊บก็ทำ time ระหว่าง sub เปิดมาเช็ค gain sub แล้วก็ EQ อะไรนี่มาเก็บรายละเอียดครับประมาณนี้
อันนี้ใช้ ไฟแอมไม่ค่อยขึ้นนะครับ เนื่องจากลำโพง sensitivity สูงนะครับ อันนี้ขับเบส อันนี้ขับเบส อันนี้กลางแหลม มอนิเตอร์สำหรับมือกลองก็เป็น Viva Viva มีทั้งหมด 10 ใบนะครับบนเวที อาจารย์ไม้ของเรานะครับรับหน้าที่เป็น sound กลาง Midas M32 เสียงแหนึบมาก สุดยอด อยู่ตรงนี้แบบว่าแน่นมาก สะเทือนทั้งตัวครับ
กองทั้งหมด9ลายครับ
9ลาย
กระเดื่อง2ตัว นี่ในนอก 91602 ครับ แล้วก็ snare บนล่าง Audix i5 กับ SM57
ครับ
hi-hat เป็น PG ชัวร์ครับ แล้วก็ทอม2อัน overhead แค่นี้ครับ กองปกติ
สำหรับวันนี้ AT Live ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ